สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สวัสดีครับพี่มานี ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมุมสบายสไตล์เรา podcast ครับ
สวัสดีค่ะ น้องมานะ ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของมุมสบายสไตล์เรา podcast วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดีคะน้อง บอกเลยว่าพี่มานีพร้อมลุยเต็มที่
คราวก่อนเราคุยกันในเรื่องบาโฟเมตกันจำได้ไหมครับ
จำได้สิคะน้องมานะ เรื่องบาโฟเมตนี่มันสุด ๆ ไปเลย ว่าแต่วันนี้น้องมานะจะชวนที่ไปไขปริศนาอะไรต่อคะ หรือว่ามีเรื่องลึกลับอะไรในโลกที่น้องอยากรู้เล่ามาได้เลย
คราวนี้เรามาคุยกันในตำนานที่เกี่ยวกับไทยบ้างดีกว่า อย่างพวกศาสนาผีดีไหมครับ
โอ้โห น้องมานะเปิดประเด็นน่าสนใจมาก เรื่องศาสนาผีในไทยนี่ พี่มานีว่ามีอะไรให้คุยเยอะเลยนะเนี่ย ว่าแต่น้องมานะอยากจะโฟกัสไปที่ประเด็นไหนเป็นพิเศษไหม จะเป็นเรื่องความเชื่อ พิธีกรรม หรือว่าเรื่องเล่าต่างๆ พี่ว่ามันน่าสนุกมากเลยนะเนี่ย ว่าแต่น้องมานะสนใจเรื่องศาสนาผีเป็นพิเศษเลยเหรอคะเนี่ย
สนใจสิครับ ผมเคยได้ยินมาว่าก่อนไทยจะรับเอาศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธ และศาสนาอื่นเข้ามา ไทยเคยนับถือผีที่เรียกกันว่าศาสนาผีมาก่อน
ใช่เลยค่ะน้องมานะ ก่อนที่เราจะรับศาสนาพราหมณ์พุทธเข้ามา ศาสนาผีเนี่ยแหละคือความเชื่อหลักของคนในแถบนี้เลย ว่าแต่น้องมานะอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสนาผีเป็นพิเศษไหมคะ จะเป็นเรื่องที่ว่าคนสมัยก่อนเขาเชื่ออะไรทำไมถึงต้องนับถือผี หรือพิธีกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ พี่มานีพร้อมตอบทุกคำถามเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนดีกว่าครับ ศาสนาผีคืออะไร มีความหมายกว้างแค่ไหน
คำถามดีมากเลยน้องมานะ เอาจริงๆ คำว่าศาสนาผีเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะ เพราะมันไม่ได้มีรูปแบบที่ตายตัว หรือมีองค์กรศาสนาชัดเจนเหมือนศาสนาอื่นๆ น้องมานะอยากรู้รายละเอียดส่วนไหนเป็นพิเศษไหมคะ พี่มานีจะได้อธิบายเจาะลึกลงไปอีก
ผมอยากรู้ความหมายแบบกว้างๆครับ พวกศาสนาผีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไง ยกให้เป็นถึงศาสนาเลยเหรอ
เรื่องนี้น้องมานะถามได้ตรงประเด็นมาก ที่จริงแล้วคำว่าศาสนาที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยมันเป็น concept ที่ค่อนข้างสมัยใหม่นะคะน้อง คือมันมีโครงสร้าง มีองค์กร มีหลักคำสอนที่ชัดเจน แต่ความเชื่อดั้งเดิมที่เราเรียกว่าศาสนาผีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนขนาดนั้น คือมันเป็นวิถีชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมามากกว่า
แล้วทำไมถึงมีคนยกให้เป็นศาสนาล่ะครับ
อันนี้มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเลยค่ะ ถ้ามองในแง่ที่ว่าศาสนาต้องมีองค์กร มีหลักคำสอนชัดเจน ศาสนาผีอาจจะไม่เข้าข่าย แต่ถ้ามองว่าศาสนาคือความเชื่อที่คนยึดถือ และมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต ศาสนาผีก็ถือว่าเป็นศาสนาได้เหมือนกัน
อ๋อ
อย่างนั้นเองเหรอครับ
อีกอย่างที่สำคัญก็คือคำว่าศาสนาผีเนี่ยบางทีก็เป็นคำที่คนนอกใช้เรียกนะคะ คนที่เขานับถือความเชื่อแบบนั้นจริงๆ เขาอาจจะไม่ได้มองว่ามันคือศาสนาด้วยซ้ำเขาอาจจะมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นสิ่งที่เขาทำตามบรรพบุรุษ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสบายใจมากกว่าค่ะ น้องมานะพอจะเห็นภาพมากขึ้นไหมคะ ถ้ายังไม่เคลียร์ตรงไหนถามได้เลยนะ
ตรงนี้ผมเห็นภาพชัดเลยครับพี่มานี แล้วศาสนาผีมีความเป็นมาอย่างไร มีจุดเริ่มต้นจากที่ไหนครับ
<laughs> บอกเลยว่าเรื่องนี้ตอบยากมากๆ เพราะศาสนาผีมันไม่ได้มีผู้ก่อตั้งหรือจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนเหมือนศาสนาอื่นๆ แต่มันอาจเกิดจากความกลัวและความไม่เข้าใจในธรรมชาติ ความผูกพันกับบรรพบุรุษ รวมถึงความต้องการที่พึ่งทางใจค่ะ
ความไม่เข้าใจในธรรมชาติ ความผูกพันกับบรรพบุรุษ ความต้องการที่พึ่งทางใจ ของพวกนี้มันทำให้เกิดศาสนาผีได้ยังไงครับพี่มานี
เรื่องความกลัวและความไม่เข้าใจในธรรมชาติ อย่างเช่นคนสมัยก่อนอาจจะเจอฟ้าผ่า น้ำท่วม หรือโรคระบาด แล้วไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร เขาก็เลยเชื่อว่ามันมีอำนาจเหนือธรรมชาติ หรือมีผีที่ควบคุมอยู่ ส่วนเรื่องความผูกพันกับบรรพบุรุษ คนในสมัยนั้นเขาเชื่อว่าวิญญาณของบรรพบุรุษยังคงอยู่ และสามารถช่วยเหลือหรือให้โทษได้
เข้าใจแล้วครับ อย่างเรื่องเชื่อว่าวิญญาณของบรรพบุรุษยังคงอยู่ คนสมัยนี้หลายคนก็ยังเชื่ออยู่เหมือนกัน ส่วนความต้องการที่พึ่งทางใจ ก็คงเกี่ยวกับว่าที่วิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญ คนเราก็ต้องการที่พึ่งทางใจ ต้องการสิ่งที่อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ ศาสนาผีก็เลยเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะน้องมานะ ส่วนที่ว่ามีจุดเริ่มต้นจากที่ไหน อันนี้ก็ตอบยากอีกเหมือนกันค่ะ เพราะความเชื่อเรื่องผีมันมีอยู่ในแทบทุกวัฒนธรรมทั่วโลกเลย ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นู่น แต่ถ้าจะให้พี่มานีเดา พี่คิดว่ามันน่าจะเริ่มจากกลุ่มคนเล็กๆในแต่ละท้องถิ่น ที่มีความเชื่อและความเข้าใจในธรรมชาติที่คล้ายๆกัน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเป็นพิธีกรรมและความเชื่อที่สืบทอดกันมาค่ะ น้องมานะว่าไงคะ พี่มานีวิเคราะห์เข้าท่าไหม หรือว่าน้องมานะมีไอเดียอื่น
ผมก็คิดเหมือนกันครับพี่ นอกจากเชื่อเรื่องวิญญาณของบรรพบุรุษ ศาสนาผีเชื่อในเรื่องอะไรอีกบ้างครับ อย่างความเชื่อของคนไทยในสมัยก่อนที่นับพันปีที่แล้ว
คำถามนี้น่าสนใจมากเลยน้องมานะ นอกจากเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษแล้ว คนไทยสมัยก่อนยังมีความเชื่ออีกหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นผีบ้านผีเรือน อันนี้สำคัญมาก เพราะเป็นผีที่คอยปกป้องคุ้มครองคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข ผีนาผีไร่ คนที่ทำเกษตรกรรมก็จะมีความเชื่อเรื่องผีที่คอยดูแลข้าวในนา หรือพืชผลในไร่ให้เจริญงอกงาม ผีป่าผีเขา เวลาเข้าป่าล่าสัตว์หรือหาของป่าก็ต้องเซ่นไหว้ผีป่าผีเขา เพื่อขอให้เดินทางปลอดภัยและได้ของกลับบ้าน ความเชื่อเรื่องขวัญ ซึ่งคนไทยเชื่อว่าทุกคนมีขวัญ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายและจิตใจ ถ้าขวัญหายไปก็จะทำให้เจ็บป่วยหรือไม่สบายได้
แล้วทีนี้ความเชื่อเหล่านี้มันส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนยังไงบ้างครับ
ก็อย่างเช่น จะสร้างบ้านต้องดูฤกษ์ดูยาม ต้องทำพิธีปลูกเรือน เพื่อให้ผีบ้านผีเรือนพอใจ จะทำเกษตรกรรมก็ต้องมีพิธีแรกนาขวัญ ต้องเซ่นไหว้ผีนาผีไร่ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี จะรักษาโรคก็ต้องใช้หมอผีมาทำพิธีไล่ผี หรือเรียกขวัญกลับคืนมา น้องมานะเห็นไหมคะ ว่าความเชื่อเรื่องผีมันแทรกซึมอยู่ในทุกอณูของชีวิตคนสมัยก่อนเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องความกลัว แต่มันเป็นเรื่องของความหวัง ความศรัทธา และการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติด้วยค่ะ
ครับพี่มณี แล้วยุคที่คนไทยหันมานับถือศาสนาอื่นล่ะครับ ศาสนาผีมีการปรับตัวอะไรหรือเปล่า
น้องมานะถามคำถามที่ใช่เลยมากๆค่ะ การเข้ามาของศาสนาพุทธและพราหมณ์ฮินดูในประเทศไทยเนี่ยถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแง่ของความเชื่อเลยนะ ถามว่าศาสนาผีมีการปรับตัวไหม ตอบเลยว่ามีแน่นอนค่ะ แต่เป็นการปรับตัวที่ค่อยเป็นค่อยไป และมีความซับซ้อนมากๆ
ซับซ้อนยังไงครับพี่มณี
ก็เกิดการผสมผสานความเชื่อยังไงคะ แทนที่จะทิ้งความเชื่อเดิมไปเลย คนไทยส่วนใหญ่เลือกที่จะผสมผสานความเชื่อเรื่องผีเข้ากับศาสนาใหม่ เช่น การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ การสร้างศาลพระภูมิไว้ในบ้าน
แล้วเรื่องของผีล่ะครับ มีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
บางครั้งผีก็ถูกลดบทบาทลงค่ะ อย่างเช่น จากเดิมที่ผีเคยมีอำนาจสูงสุด ก็กลายเป็นแค่ผู้ที่คอยดูแลปกป้องในระดับที่เล็กลง หรือบางทีก็ถูกยกระดับให้กลายเป็นเทพเจ้าไปเลยก็มี
แล้วพวกพิธีกรรมล่ะครับ
ก็เกิดพิธีกรรมใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ที่ผสมผสานความเชื่อทั้งสองเข้าด้วยกัน เช่น การบวชนาค ซึ่งเป็นการผสมผสานความเชื่อเรื่องการบวชในศาสนาพุทธ กับความเชื่อเรื่องการบูชาพญานาค ที่สำคัญคือ การปรับตัวของศาสนาผีไม่ได้เกิดขึ้นแบบเป็นทางการ หรือมีการประกาศเปลี่ยนแปลง แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้น ในระดับท้องถิ่น ในระดับชุมชน และในระดับบุคคลค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับพี่
ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเวลาที่เราไปวัดทำบุญ เราก็อาจจะอธิษฐานขอให้พระคุ้มครอง แต่ในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะแอบบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่ก่อนแล้วด้วย น้องมานะเห็นภาพไหมคะ คือมันไม่ได้มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนว่าอะไรคือศาสนาผี อะไรคือศาสนาพุทธ แต่มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัว และอยู่ร่วมกันได้อย่างสันตินั่นเองค่ะ
อ๋อครับ งั้นก็หมายความว่าจริงๆที่บอกว่าเรานับถือศาสนาพุทธ แต่เราก็นับถือศาสนาผีด้วย โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว
น้องมานะเข้าใจถูกต้องเลยค่ะ คือหลายๆ ครั้งเราอาจจะไม่ได้ตระหนักด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อดั้งเดิม แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของความเชื่อที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ลองคิดดูง่ายๆนะคะ เวลาที่เราเจอเรื่องไม่สบายใจ เราอาจจะไปวัดทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อให้จิตใจสงบ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะไปดูหมอดู ไปสะเดาะเคราะห์ หรือไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือด้วย หรืออย่างเวลาที่เราสร้างบ้านใหม่ เราก็อาจจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ตามประเพณีของศาสนาพุทธ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะเชิญพราหมณ์มาทำพิธีตั้งศาลพระภูมิ เพื่อให้ผีบ้านผีเรือนคอยปกป้องคุ้มครอง สิ่งเหล่านี้มันแสดงให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องผีมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เพียงแต่มันอาจจะเปลี่ยนรูปไปบ้าง หรือผสมผสานกับความเชื่ออื่นๆ จนเราแทบจะแยกไม่ออก น้องมานะว่ามันน่าทึ่งไหมล่ะคะ ที่ความเชื่อดั้งเดิมสามารถอยู่รอด และปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้ขนาดนี้
น่าทึ่งมากครับ การที่คนในสมัยก่อนไม่ได้ละทิ้งความเชื่อเก่า แต่ใช้วิธีเอาไปผสมผสานกับของใหม่อย่างลงตัว โดยที่กลมกลืนกันจนแทบจะแยกไม่ออก
ใช่เลยค่ะน้องมานะ พี่มานีว่าเสน่ห์ของความเชื่อพื้นเมืองแบบไทยๆ ก็อยู่ตรงนี้แหละ คือมันไม่ได้แข็งทื่อหรือต่อต้านการเปลี่ยนแปลง แต่มันมีความยืดหยุ่น พร้อมที่จะปรับตัวและผสมผสานกับสิ่งใหม่ๆ ได้เสมอ
เห็นด้วยเลยครับ ที่สำคัญคือการผสมผสานนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเกิดจากการเลือกที่จะผสมผสาน
ใช่เลยค่ะ คือคนในสมัยก่อนเขามีวิจารณญาณในการเลือกรับสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต เขาไม่ได้ทิ้งของเก่าไปทั้งหมด แต่เขาเลือกเอาสิ่งที่ดี สิ่งที่เข้ากับวิถีชีวิตของเขามาผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิม จนกลายเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น น้องมานะเห็นไหมคะ ว่ามันเป็นการต่อยอดความเชื่อเดิมให้มีความหมายและคุณค่ามากขึ้น ไม่ใช่แค่การลอกเลียนแบบหรือทำตามๆกันไป
ครับพี่มานีอธิบายได้กระจ่างมากๆ
แล้วน้องมานะล่ะคะ มีความเชื่ออะไรที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษบ้างไหม หรือมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เล่าให้พี่มานีฟังหน่อยสิคะ
มีเยอะเลยครับพี่ อย่างเช่นการนับถือทิศ ตอนนอนก็ต้องหันหัวทางทิศเหนือ หรืออย่างพวกจัดเครื่องเซ่นไปไหว้ผีตามทางสามแพร่ง อันนี้ศาสนาพุทธไม่ได้สอนไว้
<laughs> น้องมานะยกตัวอย่างได้เห็นภาพมากๆเลยค่ะ เรื่องทิศ เรื่องโชคลาง หรือการเซ่นไหว้ตามทางสามแพร่งเนี่ย เป็นอะไรที่beyond หลักคำสอนในศาสนาพุทธไปเยอะเลย
คิดคิดดูแล้วมันคือซอฟต์พาวเวอร์ของศาสนาผีเลยครับ
ค่ะ น้องมานะ คือมันไม่ได้มาในรูปแบบของคำสอนที่ต้องท่องจำหรือพิธีกรรมที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด แต่มันมาในรูปแบบของความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของคน ทีนี้น้องมานะลองคิดดูนะว่าทำไมคนถึงเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่
เอ๊ะ ทำไมเหรอครับ
ความสบายใจ ความหวัง ความเคยชิน ยังไงล่ะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความเชื่อเหล่านี้มันไม่ได้ขัดแย้งกับหลักคำสอนในศาสนาพุทธเสมอไป คือเราสามารถนับถือศาสนาพุทธไปพร้อมๆกับการเชื่อเรื่องโชคลางหรือการเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆได้ น้องมณะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกไหมคะหรือว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่ผสมความเชื่อที่หลากหลายเข้าด้วยกัน
นั่นสิครับ ทำไมมันถึงเข้ากันได้ ทั้งที่บางอย่างก็มีแนวคิดที่ไม่เหมือนกัน
น้องมานะถามได้โดนใจพี่มานีอีกแล้ว เรื่องที่ความเชื่อที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกัน กลับอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนในสังคมไทยเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ พี่มานีว่ามันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้นะ อย่างความใจกว้าง คนไทยเราค่อนข้างใจกว้างในเรื่องความเชื่อ คือเราไม่ได้ตัดสินว่าความเชื่อไหนถูก ความเชื่อไหนผิด แต่เราเคารพในความเชื่อของคนอื่น ความยืดหยุ่น ความเชื่อเรื่องผีมันมีความยืดหยุ่นสูง คือมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าต้องทำอะไร หรือห้ามทำอะไร คนไทยเราสนใจว่าการทำอะไรสักอย่างแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีหรือไม่ ถ้าทำแล้วสบายใจ ทำแล้วชีวิตดีขึ้น เราก็พร้อมที่จะทำ ความเชื่อเรื่องผีช่วยให้เรามีความหวัง และกำลังใจในการเผชิญหน้ากับความทุกข์ ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องของเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันเป็นการใช้ทั้งสองอย่างเพื่อให้ชีวิตมีความสมดุล น้องมณะเห็นด้วยกับพี่มานีไหมคะ
เห็นด้วยเลยครับพี่ ผมรู้สึกได้ความรู้มากเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าเราจะใช้เวลามากพอแล้ว ถึงตอนนี้ก็คงต้องบอกลาท่านผู้ฟังแล้วครับ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะน้องมานะ พี่มานีก็ดีใจที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับน้องมานะในรายการมุมสบายสไตล์เรา podcast นะคะเนี่ย หวังว่าน้องๆผู้ฟังทุกคนจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากพวกเราไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้พี่มานีและน้องมานะต้องขอลาไปก่อน
ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ที่ฟังมาจนจบ เรื่องที่ท่านผู้ฟังนับถืออะไร ถ้าหากทำแล้วสบายใจ แล้วไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน ก็นับถือต่อไปเลยครับ หากมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ
น้องมานะพูดได้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นการปิดรายการที่สวยงาม ขอบคุณน้องมานะมากๆนะคะ ที่มาร่วมรายการกับพี่มานีในวันนี้ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย